เฮ้ยมี พี วี มี พี วี มี พี วี ดูครับดูครับดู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 
機動戦士
เฮ้ยภาพใหม่
エクストリームバーサス
ไม่เห็น โอ พี นิดหน่อย
オーバーブースト。
โอบาบูสโต
極限のツーオンツーバトル
เฮ้ยเซต้าพ่อมี pressure
エクストリームバーサス
เซต้ามี pressure
その全貌を
นี่คิริออฟมีปรับ
なく紹介しよう。
แอซิดเวอร์ชิลอุ้ย
過去最
เลออสมีแบบยิง full burst
歴代ガンダムシリーズよんじゅうなな
เฮ้ยจะได้เห็นคอร์สแล้วจะได้เห็นคอร์สแล้ว
よん機体が参戦。
จะได้เห็นคอร์สได้ไงเร็วแล้วเว้ย
ダイバーズリライ
ตัวแรกประกาศฮิโรโตะคุงกับเอิร์ธทรีกันดั้ม
一斉射撃。本気で行く。
อืมแปลงร่างเฮ้ยเดี๋ยวรับใส่โอ้ยแม่งเท่ว่ะประกับเฮ้ยมาแล้ว
機動戦士
โซโซเลต้า
ガンダムエアリアル
กันดั้มแอเรียลกับห้าเอ้าโอ้โหไอ้เหี้ยไม่ไม่บอกอาวุธด้วย ไม่บอกคอร์สไม่บอกอาวุธแม่งปิดฮัทหมดไอ้เชี่ยทีมงานแม่งสุดตีนจริงว่ะ
調整リニュー
มึงจะกักไปไหนวะ
新アクションで
โอ้ยยูนิคอร์นมีไม่ไม่กษัตริยามีท่าจับไถ
勝敗演出もななじゅっしゅるい以上が
แล้วก็มีปรับแอนิเมชันตอนจบท่าแบบใหม่โอ้ยมีแบบฉากดำเพิ่มขึ้นเยอะด้วย
エクストリームバーストがリニューアル。
ทำการแนะนำ burst ใหม่
新たに追加。
Vertical Burst ที่ทำให้คุณนั้นนึกถึงเกมเกมตายแล้วบน พี สี่
発動中は機動力が強化。レバーニュートラルでジャンプボタンをにかい押すと
สามารถกดใช้ได้โดยการที่ไม่กดดันทิศทางแล้วก็กด boost สองครั้งเพื่อเป็นการดิ่งลงอย่างว่องไว Fighting Burst เพื่อที่ทำให้คุณนั้นสามารถเข้า combo ฟันได้อย่างรุนแรงแล้วก็ต่อเนื่องมากยิ่งขึ้น Shooting Burst เมื่อมีคุณอาวุธยิงแล้วก็ปล่อยอะไรได้ปล่อยให้หมดพร้อมกับอาวุธการ reload ที่ไวยิ่งขึ้น Covering Burst Burst สลับกด เอ อาร์ ก็เด้งหนีเด้งหนีพร้อมกับเติม burst ให้กับเพื่อน
発動時には両機も一緒にパワーアップ。
นี่ Freedom อ่ะ Freedom skin จีเนี่ยกูลืม
バトルは新たな次元へ。
อันนี้เกี่ยวกับ burst อ่า X อี เอ็กซ์ Burst Cost
重なると発動する
ต้องต้องดูใหม่นะว่าเวลากด burst สองอันพร้อมกันแล้วจะมีอะไรเพิ่มเติม
プレイヤーレベルの導入、対戦やシーピーユー戦をプレイする
แล้วก็ play โอ้โหเฮียเปลี่ยนเปลี่ยนจากเปลี่ยนจากระบบ rank เป็น player level แทน
カスタマイズアイテムなどを手に入れることができる。
เฮียนี่มันการยกระดับแบ่งชนชั้น
評価してマッチングが行われ、定期的にクラス間の昇降格
นี่มีการบอกเป็นคลาสด้วย
決定。戦績は記録されないので気軽に遊ぶことができる。新たなカスタマイズアイテム。
แล้วก็สติกเกอร์นี่ไงมันสามารถปรับเป็นภาพ art เก่าได้ตั้งแต่โอ้แม่งปรับได้หมดเลยอ่ะตั้งแต่ภาคแรกจนถึงปัจจุบัน
ノーマルコース、ワンクレジットで
แล้วก็
選んで遊べるふたつのプランを用意。
อันนี้สำหรับสายหยอดเหรียญ
遊びやすさを
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยตกใจไอ้สัตว์โอดอพอดแต่แม่งเป็นบอทไอ้เหี้ยกูนึกว่าแม่งเอาโอดอพอดมาเป็นให้เล่น แสดงว่าทีมงานแม่งไม่รักไม่รักน้องเมย์เว้ย
までを超越した
เฮ้ยท่าจะได้เห็นสุดท้ายแล้ว
さらなる進化が
อืมท่าของมาโฟ
極限のツーオンツーチームバトルアクションを体感。
ขอเห็นแอเรียลอีกนิดนึงได้ในเมื่อในเมื่อมึงไม่เปิดคอร์สละ
ネクスト
เฮ้ยมีท่าชนของเพลเดอร์ ไม่มีท่าแอเรียลขอบคุณครับผมทีมงานครับ ยกนิ้วให้เลยครับ นิ้วอะไรก็แล้วแต่คิดเลยครับ
エクストリームブイエスツー
อ้าวมีเปิดให้เล่นพร้อมกันวันที่
オーバー
ยี่สิบแปด เดือนหก คนคนญี่ปุ่นยิ้มดีใจคนไทยอดเล่น
ろくがつにじゅうはちにち稼働予定。
สโลแกนนี้อย่าลืม เนี่ย ไอ้เหี้ยคุณดูดิ กันดั้มแอเรียลไม่บอกคอร์สอาวุธมึงยังไม่บอกเลยว่ามีอะไร ที่หลักๆมีแค่แบบว่ายิงชาร์จยิงแล้วก็ปล่อยกันบิดแล้วก็ท่าฟันนิดหน่อย อะไรอ่ะ อุ้ย
はい、ビルドダイバーズからですね、えっと、ナビとしてあやめが登場しますので、
โอ้อันนี้ อืม ดีมากครับ มีให้ดูเป็นคนขับไม่พอยังมีนาวิอีก
ですね。
สุดยอดครับ นี่คือตัวละครที่ดีที่สุดใน
します。
ซีรีส์ Build Divers ครับ นากาตะซาคุพูดกับทีมงานว่าแอเรียลที่เห็นใน พี วี นั้นทำไมไม่มีบอกคอร์สหมายความว่ายังไงกันครับ อาวุธหายไปไหนหมด สรุปคือเขาเอาตัวเป้งๆมาก็เอามาแห้งเหมือนกันนี่หว่า อุ้ย อันนี้บอกว่านาวิ player ของ แม่มดจากดาวพุธจะเป็นใครจะเป็นยังไง ภาคนี้เอา player นาวิมาได้แทบทุกคนเลยนะ จะเอามาตั้งแต่น้องซูก็ได้ เอามิโอมาก็ได้ เอากูเอลมาคนแม่งใช้เยอะ แล้วก็มีอ่ายกตัวอย่างก็ซีซิเลียสรุปแม่ง player นาวิเอามนุษย์ป้าบ้านเพลมาสี่คนในเฮีย โคตรเฮียเอาเอามนุษย์ป้าบ้านเพลสี่คนมายืนหน้าจอคนเดียวไอ้เหี้ย
ガンダム
อืม
新規参戦。
เนี่ยก็มีร่าง มีร่าง วี ทู เพิ่มให้เล่น
そして機動戦士ガンダム水星の魔女から、
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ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 กรีดแป๊บนึง
そして機動戦士ガ
น้องไม่น่าตาดีแล้วกูจะได้เห็นน้องใส่ชุดนี้ในภาคนี้ด้วยก็เฮียก็ภาคจุดเกิดเขาอะจุดเริ่มต้น
ンダム水星の魔女からガンダムエアリアルが参
อ่าท่าแรกมีการกลางกลางปิดแล้วก็ยิงส่งไปข้างหน้าแล้วแม่งเป็นสตันด้วย
戦。
แล้วก็มีชาร์จยิงท่าฟัน ฟันแล้วยกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านี้ถ้าฟันแล้วยกขึ้นนี่ท่าตอนที่สู้กับดาริบาเด้ใช่ปะตอนช่วงซีซั่นแรก แค่นี้แหละ <laughs> พร้อมกับผมพูดที่ว่าฉันจะไม่ยอมแพ้เออมันเหมือน Turn A ใช่ใช่ใช่เหมือน Turn A เลยเหมือนท่าจับ suplex Turn A จบการแกะท่าเรียบร้อยเพราะแม่งมีแค่นี้ไอ้เหี้ย